ช่วงนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของการจัดทำแผนพัฒนาพื้นที่ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมหาแนวทางในการรักษาโบราณสถานนะคะเพื่อที่จะผลักดันสงขลาสู่มรดกโลกค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะได้ดำเนินการจ้างบริษัทปัญญาคอนซัลแตนจำกัดนะคะเป็นที่ปรึกษาโครงการโดยมีวัตถุประสงค์ค่ะเพื่อที่จะกำหนดคุณค่าอันโดดเด่นเป็นสากลของเมืองเก่าสงขลาและกำหนดขอบเขตรวมไปถึงระบุเกณฑ์ประเมินตามศักยภาพของจังหวัดค่ะแล้วก็เพื่อเป็นการสำรวจสภาพทางกายภาพข้อมูลของแหล่งพื้นที่ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาพร้อมกับมีการจัดทำแผนพัฒนาแล้วก็แผนบริหารจัดการพื้นที่ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมแล้วก็กิจกรรมตามแนวทางของเมืองมรดกโลกเพื่อเป็นการส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วมค่ะ
โดยการศึกษาจัดทำแผนพัฒนาพื้นที่ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาในครั้งนี้นะครับก็เพื่อที่จะผลักดันและก็พัฒนาจังหวัดสงขลาเป็นการสู่เมืองมรดกโลกนะครับสู่การเป็นเมืองมรดกโลกพร้อมกับการมีแผนบริหารจัดการนะครับในการจัดแหล่งมรดกเพื่ออนุรักษ์พื้นที่นะครับภายใต้มรดกโลกของยูเนสโกนะครับหากว่าแผนดังกล่าวนะครับดำเนินการศึกษาแล้วเสร็จก็จะมีการสกัดนะครับในเรื่องของคุณค่าอันโดดเด่นแล้วก็การระบุแหล่งมรดกโลกรวมไปถึงขอบเขตของแหล่งมรดกนะครับรวมไปถึงนะครับการบริหาร จัดการนะครับเรื่องของการจัดการบริหารนะครับนำไปสู่การจัดการเตรียมข้อเสนอนะครับเอกสารต่างๆขึ้นทะเบียนมรดกโลกนะครับในอนาคตกับยูเนสโกอีกด้วยครับ
ต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องชาวสงขลาทุกคน เพราะว่าที่จริงเรามีมากกว่านี้ในอดีต แต่ปัจจุบันโดนบุกรุกโดนทำลายไปเยอะมากนะครับ ไม่ว่าเมืองเก่าสิงหนครนะครับ โดยเฉพาะเมืองเก่าสิงหนคร ตอนผมเด็กๆนี่คูเมืองกว้างมากกำแพงเมืองก็ยังมี แต่ปัจจุบันนี้คูเมือง มองไม่เห็นแล้วนะครับกำแพงเมืองก็เท่าที่เห็นเหลือหลงเหลืออยู่ ตอนนี้ก็ทางหน่วยงานต่างๆ ก็ทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาค สังคมต้องช่วยกันนะครับในการดูแลตรงนี้ไม่ให้ เสื่อมโทรมไปมากกว่านี้นะครับ แต่ถ้าเราได้ขึ้นเป็นมรดกโลกตรงนี้ก็จะหนึ่งจะทำให้คนทั่วโลกรู้จักสงขลามากมากขึ้น อย่างที่มาเลเซียเมืองอะไรมะละกาเขาก็เป็นเมืองมรดกโลกเหมือนกันนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเมืองคู่ขนานกันไปก็ได้ แต่กว่าจะได้มันก็ต้องใช้เวลานานพอสมควร ถ้าได้แล้วตรงนี้สิ่งสำคัญคือเราต้องดูแลรักษายังไง ให้มันคงอยู่ตลอดตรงนี้นะครับ